คันไหนดีนะ พี่คนขายอยู่ไหมคะ คันไหนดี พี่คนขายอยู่ไหมคะ
โอ้ สักครู่นะคะนะคะเชิญนั่งก่อนค่ะ แป๊บนึงนะพี่ขอแต่งหน้าก่อนนะ แป๊บนึง เคเคเคไป แป๊บนึงนะคะน้องนั่งก่อนนะ แป๊บนึง น้องต้องการดูรุ่นไหนดีคะ ของพี่อ่ะมีหลายแบรนด์นะ อืม จะเป็น automatic หรือจะเป็น manual น่ะ อยากได้ราคาเท่าไหร่ดีคะ
อืม
ก็นั่งสิคะน้อง นั่งก่อนนะคะ
ค่ะ หนูอยากออกรถสักคันหนึ่งอะค่ะพี่
เรารุ่นไหนดีคะน้อง
พี่มีรถรุ่นไหนจะเสนอไหมคะ
ก็มีหลายรุ่นนะคะ น้องชอบแบบไหนล่ะ
แล้ว มีโปรอะไรบ้างคะ
เออ
แล้วรถที่พี่จะเสนอนี่ประหยัดน้ำมันไหมคะ
ก็เปลี่ยนน้ำมันนะคะ ทุกรุ่นแหละน้อง
แล้วมีของแถมอะไรบ้างคะ
อุ้ยน้องพูดไม่รู้เรื่องเลย
น้องคะ ฟังพี่เขารู้เรื่องไหมคะ ถ้าไม่รู้เรื่องตามพี่มาเลยค่ะเดี๋ยวพี่แนะนำมาให้ ค่ะ พี่ขอแนะนำเป็นตัว Yamaha Qubit ค่ะ เป็นรูปทรงดีไซน์ใหม่นะคะคุณลูกค้า แล้วก็ดีไซน์ล้ำสมัยหน้าจอดิจิตอลนะคะ เป็นสกูตเตอร์ที่เหมาะกับสาวร่างเล็กอย่างน้องนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจไหมคะ
ได้ค่ะ สนใจค่ะ
ถ้าสนใจแล้วพบกับทางด้านนู้นของทางเช็คเกอร์ของเราได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีบัตรประชาชนใบเดียว ยื่นเรื่องออกรถได้ทันทีเลยค่ะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนซีซั่นสอง จัดใหญ่รุ่นช่วยผ่อนสูงสุดมูลค่า ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นบาท
แจกหนักมูลค่า ห้าพัน รางวัล รวมแล้วมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ยี่สิบล้านบาท
เท่านั้นไม่พอนะคะ รับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น โล ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับไฟแนนซ์ของเราได้เลยค่ะ
นี่ค่ะพี่
และเท่านั้นยังไม่พอ ร้านบางใหญ่ออโต้ซิตี้ยามาฮ่าสแควร์ยังมีบริการฟรีดาวน์ฟรีทะเบียนฟรีพรบและจัดส่งฟรีถึงบ้าน